มาสงค่ะพี่น้องน้องเปียเขากันใน สามเลยลองเสียงซอกจ่าปังเสมอเขาค่ะ สร้างใส่ในตับที่เสียงเขาเข้ามาในปุ่นในถึงอันเป็นเจ้าสัตว์อันเขาชื่อว่าไอ้สามเหล่าชิ้นหนึ่งอันนั้นสังว่าถูกกว่ายี่อิดยี่อีในเช่นดอกพี่น้องน้องเปียวเขาปวดวางควางปล่อยปล่อยวางควางรัดปัญชีกำอ๋อ สังว่าอันเฮาคายเฮ็ดกว่าซื้อในเลสังมันถูกแน่นหูพี่น้องเฮาเขาผู้ในถึงในเช่นต่อไปปนินปันเฮียงเสียงซอกจ่าปังเสมอสีปอเฮาขาสีกำอันว่านั้นเขาต้องเลยมา <coughs> อ่าเมื่อไหร่ ก็ตียามมันในห่างใครไปยาม ยามเป่าเนี่ยไปซื้อให้ใครเป็นยามไข่เคลื่อนไปวาง กามไล่เมื่อนไปว่านั้นก็ได้กว่าหา ยื้อหมูยื้อผ้าในมันไหนนั่นคือเขาปกติไล่หมูไล่ผ้านั่น ก็ได้ปอดกว้างเขาในดีงามกว่า อ่าเจ้ายามโตมันมาสัตว์โกมันไม่หลงใน
แม่
อย่างนั้นไง
มึงเรียกไงมึงแน่
เขามีกองเขาสุเขาเขาเดือดทิ้งโขลงจุนกองเขาได้เร็วหน่อย
เออสุดดีกว่าเลยนะถึงเลยกว่า
เออห้ากว่ายี่พาเลยสุโก
อ้าวแล้วมันแน่แต่สมหนูกว่ายะมันแน่ทางหัวเขาใครไว้อะสุดท้ายก็เอาคนหัวกว่าหลุดตีกิ้งยัดเส้นนั่นน่ะที่เจ้ายัดเส้นนั่นน่ะ
ไอ้สุโกไล่เนี่ยกว่าที่เจ้าเสียเราก็ต้องยามไกวปอกนั่นนาย
ยามกว่าก็กว่าเออกิ้งไหนก็
มูที่ก็ว่าคือว่าหายแต่มูมอ
ผู้สุกว่าในกว่าคำชิ้นห้าให้เออ
เออก็รอคำชิ้นห้าก็พยายามขายไม่บอกเดว่าคืออะไรนาย
เออผู้เจ้ายัดเส้นแค่ปในว่าซ้ำที่จริงเออสุก็
อ่าคือว่าคือเมื่อในกูเงี้ยเขาว่าเออพานมาเต่าให้เขาหน่อยสุดหูนายห้อยทิ้งบนมือลงกว่าวันนาย
เออสุกว่าที่จ้างเลยก่อนน่ะ
เออไปไหนก็กระดิกลาดีกว่าตีด้วยเห็นกว่าไปไหนก็เนาะไม่อยากเข้าไปสู้
เออนั่นหนาวกว่าแหละเขาแรงไว้อ่ะ
เออมามามาไปไหนกว่าไปไหนน่ะ
เออกว่าละ
กว่าน่ะใช่ไหม ပါဒီပါနီဒေရရရရရရလာရရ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 အီရာဇပရေရေနာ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 ရရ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 
เฮ็ดสาเฮ็ดสารตะกาลง
ก็มาปันคนหนูไม่ได้
อ๋อจึงสั่งว่านั่นล่ะตะกาลงเปิ้นว่าเช่นนั้น
ที่สังว่าจังนั้นล่ะตะกาลงเปิ้นว่าจังนั้น
ทางนั้นจึงสั่งยิงซ้ำกับที่ที่ตะกาในเฮ็ดหางหมูสินหูถ้ำหูพระตะลาหมูทางน่ะ
เฮียยิงจ้อมเก่าที่ที่ละตะกานายหมูสินหูถ้ำมาตะกานายจึงยิงจ้อมเก่าที่ที่ละตะกานาย
ฮ่า
ฮ่า
คือว่า
คือว่าคือว่าตะกาในเนาะ
อืม
อืม
อย่าไปยิงซ้ำกับที่ที่ละ
อย่าไปยิงจ้อมที่ที่ละ
ย่อปากแข็งที่ที่กำ
ย่อ
ที่เด็กกวางอันนั้น
กำยที่เด็กกวางอันนั้น
นับยาที่ก็เด็กตกอ่ะ
เออมันนับยาที่ก็ดีตัวว่าได้เลยสินหาสินเบ้าอย่าไปไหนเออ
ก็ขอลันไม่อยากยิงก็หล่อ
ท่า ขอลันไม่ยิงก็หล่อท่า
อ่าก็มาก็ติดจะลามก็
มาก็ติดจะลามก็มา
มาได้ย่อยเอานะก็ อ่าเรากำก็ได้หมักนับก็คงยาพวกก็ตัวเท่า
อ่าก็มามาก็ได้หัวพวกตัวเท่าก็มาไหน
ฮ่า
ฮ่าคือว่าคือกันเนาะ คือก็คือกันเนาะ
อย่าไปยิงซ้ำก็หล่อตะกา
อย่าไปยิงซ้ำก็หล่อตะกา
ตะกานั่งให้กันรู้ว่า
ตะกานั่งให้รู้ว่า
ฮ่าตั้งใจก็นั่งก็ว่าที่หึงมันเคยว่าที่นั้นต้นมาติ๊กติ๊กเลยก็จังลัดมา
อ่ะบ่ยากนะแต่ก็ก็จังยิงจ้อมที่ถึงก็มอ
เออว่าตะกาอย่ายิงซ้ำกับพวกเขาใจยิงเอาพวกใจลัดตะกาต้องลัดต้องก่อนน่ะ
ว่าว่าสินก็ห้าเบ้าอย่าไปนั่นเลย
เออก็เลยชามันตะกาแล้วอ่ะบอกก็ว่าว่าอะไรในตะกาต้องได้เลยว่าน่ะบอกก็ว่าอย่าไปพูดว่าในตะการู้ว่า
เออเป็นหัง
เออว่าอะไรเด้
ว่าไหนเด้
อ่ายี่ตั้มโล
เอาไปรู้ว่า
อย่าพูดว่าหรอก
ก็
ก็ว่าว่าอะไรในตรงว่ากว่า
เออเนี่ย
อ่าก็บ่ขยองต้มมอตะกาในกล้องมั่วอย่าพูดว่าน่ะว่าอะไรว่ามันไรมอตะกา
ได้ว่าได้ก็ได้ว่าจำดีดี
ตะกาได้ยังซ้ำก็เลยใช่
ได้ว่าเลย
ก็แม่
อ่า
อ่าเราคือเตะก็มันเลยลาทางนี้ตะกาเนี่ย ตะกา
ได้ว่าจำมาเลย
ก็แม่ก็ได้ลาดนี้กว่า
ได้ว่าเรื่อง
ตะกา พวกปืนอ่ำจึกก็อ่ำจึกตะกาได้เลยว่าไหนก็น่ะ
ได้ว่าเลย
ว่า
ว่าก็
พวกปืนอ่ำจึกก็อ่ำจึก
ว่าเนาะ
เออ
บ่ปืนอ่ำจึกก็อ่ำจึก
เออนั่นละ
ปันได้ฮะ
อ่า
อ่าปันนี้มีอะไรก็เนาะ
เออ
ปันนี้ก็ได้เมื่อวันนี้น่ะ
เออเมื่อแล้ว
คนดูได้ก็สีลายมันก็ได้ขึ้นเมื่อ
เออเมื่อละตะกาขึ้นเอาเมื่อก็
ไม่ชมพันก็ว่ามีก็ปันมาก็สีลายสีลายก็เลยมุ่นเหล่ามุ่นเหล่ามุ่นนายปันนี้ก็ได้เมื่อนะวันนี้น่ะ
เออเมื่ออย่าไป
บ่เป็นอ่ำจึกก็อ่ำจึก เฮ้ยนั่นน่ะ เฮ้ยไม่ชู
เฮ้ยคิงนาย
รู้ก็ห้องนี้มันก็ชุกเมียนะชุกห้างคือเนาะ
หาเครื่องหล่ะสุก็ผมเฮ็ดพักเออ
แล้วบอกว่าตีเชี่ยมาในชุกเขาไหน
มาหือหลานคืออะไรมาหือ
ฮัลโหลเสียไปเจ้าก็แทงชินหาบ่บ่เลยที่ชินหาได้หลุดตายไว้ชุกก็เลยมาชินเดียวไว้ ก็เลยมาชินนึงไว้ชุกเขา
คือหล่ะ
อ่าสั่งอยากสั่งเทว่าโป๊เป็นอ่ำเจ็กเกาอ่ำเจ็กโป๊เป็นอ่ำเจ็กเกาอ่ำเจ็กให้ว่าในที่ที่ก็ชุกเขาในไหนก็
เออนั่นแกเนาะ
ในไหนก็ชุกกว่ากวางมาชุกเออลีเถื่อนกันไหม
เออกองสุมีดีแล้วนั่น
เมื่อเขาจะไปได้หงน้อยเท่าน่ะ
เออป้าไหนดีกว่ามาน่ะ
เออกว่ามา
เออเขากว่ามาอีกแบบป้าไหนก็
ฮัลโหลไอ้ตาก็ลีเถื่อนนะมอได้มอเฮ็ดได้เลยนะเนี่ย
เฮ้ยเขาได้ยี่สิตายน่ะ
ฮัลโหลชีวิตเรานั่นนี่กำตาเจ้านะเกิดว่าวันนี้แล้วชีวิตเฮ็ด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 ตัวโลไอ้เจ้า
เขาได้ยี่อ่ะเขาได้ยี่อ่ะ
เนี่ยเฮ้เฮ้ไปอย่าไปเฮ็ดนะชูเปิ้นหยอกกันแค่ก็บ่หมักหลันลุดมาบ่ได้ก็ปุ๊บกับปูมันก่อนในเมียนจอยลงก่อนชูก็เฮ้เฮ้อย่าไปเฮ็ดนะชูก็เฮ้
เอออันคือได้กว่าตัวเจ้าเป็นตายวางเจ้าเป็นจังได้เกี่ยวคือละห้าม
เออมันนี่ก็เกี่ยวกับชูก็
เออเจ้าเขายื้อสูเจ้าสุดำเกี่ยงเหรอ
หาจะได้มา ก็ก็ยี่เป็นตายก็เป็นเจ็บเป็นมายี่ก็ตายก็ก็เจ็บ เพราะเป็นอ่ำเจ็บก็อ่ำเจ็บ แต่เจนายเนี่ยก็เป็นนั้นแต่ ก็เฮาชั่ววุฒตกในถังขี้เฮาไม่ได้แล้วนะ เดี๋ยวมันได้กว่าได้ ห้ามก็ลีถึงลีเครื่องห้ามก็เอาตัวใจเป็นตายเงี้ยเนอะนะสูน่ะ
เออ
เอาตกในถังขี้เฮาแล้วกองก็เออต้องเอาได้ต้องอะไรเพราะเป็นอ่ำเจ็บเกาอ่ำเจ็บเพราะเป็นอ่ำเจ็บเกาอ่ำเจ็บอ่าให้นอนแล้วมันเสียเนาะ
ต้องไว้น่ะ
สถีสถีปู่เลยใส่คำมาว่า น่าเลยน่าเลยมาว่า กระบอกห้าในที่กอกสงามมาว่าก็บ่ทีอยู่ในบ่ว่าทีในแดมาหูละ ลูกน้ำล้างน้ำก่อนเจิงเอาแล้วนั่นแต่ห้ามีลูกมีล้างสิแล้วตาก็บ่ห้ามเปี้ยงกินเปี้ยงใจแน่ป้าเท่ามาห้าที่กินที่ใส่มาน่าเลยมาว่า
ตัวเตอสูอ่ะ
เมื่อเราเมื่อเลียวเออเขามีเงินคำไหนก็ห้อมโลกาลาดในเปิ้นห้อมโลซ้ำโลจ้อเออเปียงกินเปียงใจล้อมกินล้อมใจ แขกมาเลยก็ตอนนี้ตั้มของตั้มน่ะเออน้ำเนงฮือเขามูเนื้อโลตั้มเขาจะในสุกสักเขาก็แล้วก็ มาหุ่นว่าหุ่นว่าในเฮือนในเยี่ยวเอ๋ตานตานยายางปะเขาได้เอาลุ่มเขาในอุบอุบผู้ต่อเขาพวกเขาอุบผู้ต่อเขาก็ขึ้นอุบผู้ต่อเขาไว้มอมโลตั้มหางน่าลอยมาว่ะ
เจ้าละสูอ่ะ
โหโม่ โหเชงอ่ะน่าลอยอ่ะ
เที่ยวอะไรบุหรอ
ไม่เฮ็ดผ้ามาไหน
ไม่ได้อ่ะ
อืม
ให้ฟังหวานเอาสุกอ
เออ ผักหวานผักในเฮ็ดตานตานมันอย่าบ่ใส่หนีกี้อย่าบ่เหมือดน้ำมันน้ำมาคือมาตานตานน่ะ
เออสมรักก็หูอยู่เนี่ยนั่นแต่
มอง เออป้ากินข้าวแต่สีช่องก็สีจ่าหานอน นอนเจ้านอนเจียว ปีพระดูเต็มเจ้าเต็มเจียวกูเฉียงมาเลย เฉียง เลยขึ้นเหลวันไหนเขาก็มเจียว ถ้ากินข้าวก็กินข้าวยาวนอนฮะ
เคยนอนไหนฮะ
สักที่ลงสอง
เออ
เขาก็เคยนอนเลยสุก็
ก้อนเลย ที่เมื่อไกลข้ามจะนอนอีกูที่เอาลักเขาคู่เขาได้เป็นลักหยาบอี
เห็นไหมอะมอ
กูก่อนที่โม
ลองดีลองจ้าพ่อกูกูกูเออวันคำคำก็หลุนนอนไงล่ะมอบ่นอนก่อนก็
ก็ไปช่องขำเต้ก่อนกว่า
ปีกพระดูลีงามงามน่ะ
ทีนี้ยิ่งยิ่งขาวไปว่าเป็นวันเขา
เขาว่าปีเราประตูก็
เออ
กูที่ช่องที่ดีๆก่อน
ช่องห้างก็ มาไว้นะท้องมาเหงือ
เออเอาไว้ที่นอนหน้าไหนซอกก็
เออไว้ลีลี เออไว้ที่นอนก็เลี้ยไว้ที่เราเลี้ย
กูมึง
ไอ้ยี่อย่างนั้นปีก
ที่สถิลงคนนอนให้นอนให้โอ้ยรู้
ดีงามงามเออไก่ ไว้พลายนอนก็ก็
มันไปไว้พลายก่อนว่ะ
เขานอนทางด้านหัวหน้าว่าไหน
เออนอนนอนเออ <coughs> คนเฒ่า คนเฒ่าเฒ่ามากุมกุวัน เมื่อที่นอนแด่เออเฮ็ดจังคำเสียงปานทำเหมือนกว่า อ่าเตียงก็ไตเอาไตไตก็ อ่ามองมน้ำก็ไร แต่เตียงก็
คือมั้งที่ไว้พลาโกกุมาเลยช่างป้องโอโอปนาเสียงกลาง
อาสิเนีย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 ข้าก็บ่ได้นำข้าที่นอนก่อนข้าข้าที่นอนก่อนข้าสาธุสาธุสาธุ
นอนก็นอนหยาบรู้ไว้เจ้าเจ้า
อ่าน่าถอนนอนรับผมแน่นอนยิ้มมันเองกว่า
ขันนอนเอามาเด็กขันนอนดูก่อนนักเองก็มีเมียวกะลาป้ามีเมียวกะลาก็ไม่ได้ รู้มั้งชิงสัตว์ที่เราจะเอาขาปาดให้นะเศรษฐีเหวรู้มั้ง วันนี้นักเองเขา อู้อ่านตู้น้ำเกี่ยวด้วยกูเรียกกูเรียกกูเรียก นี่นักลักคำแต่กากาคำตั้งตัวนะก็ได้ช่องไปแล้วไปไปเลย ชัวชัว
ยังไงคิงแม่
นี่ชุมเตละได้โคได้วันนายสุนายสุมแคลได้พวกชินตรงกว่าได้
รู้ที่จะละสุกเอาที่ละมันไหน
เออสูโมเมหังละเลยนี่ชินตรงก็ตาสูนี่
จินตงในเลี้ยงข้าวจ้าไหนสุกอยู่ก็
เออเดี๋ยวเราสุหมอกกูบอกว่าไว้ยังก็เขาว่าชินตรงปลาแต๊บหรือชินตรงยังก็มูน่ะชินตรงปลาเติกเนี่ยฮะ
คำว่าเยอะจินตงป้าเตี้ยคำว่าเยอะ
ชินตรงฮะล่ะเนี่ยก็ก็มาหูไหลหูเชื่อพี่อันนมเนี่ยบาดก็เลยมาสุดเต้นกว่า
ปากไฟว่านั่นจินนั่น
อ๋อเออก็ก็มูแล้วมูเลย นี่ สุเขานะโคจะไหนอ่ะเขาก็เอาดิคิงสักเทมากมันตึงนั้นรับชิงขนหมดโคโคเลยเอาขาลงไก่เป็นเมียเห็นะ
อ๋อสุกอนลักเอาอะไรเนาะ
เขาลักมาสู้อยู่ที่มัวเมียของละสัว
อ๋อ เพราะว่าเปิ้นมาลักเอาโคไหนถึงถือได้เชื่อคือละเนี่ย
พอดีมาลักโคสูมาลักเลยพวกงานลำพันพันโคเลยเขา
เออสุกอนลักโคเขามากกว่าเขาใครพันข้อสูเออ
ฮะ
เขาก็คือได้กว่าเชื่อของเราล่ะ
ใจเต้มา เป็นลักของเขาก็เขาซ้ำเจือก ก็ว่าลักของเปิ้นก็เปิ้นอำเจือกเพราะเปิ้นอำเจือกเขาอำเจือก ใจเต้มา สัว
ยังไง
พวกเป็นไหนได้เขาได้ขึ้นกว่าส่งขึ้นในสวยไปลักไผ่นาสุนน่ะ
เออขึ้นเอากว่าส่งให้ล่ะ
เออเป็นไงเขาได้กว่าก่อนสัว
เออเอากว่าส่งให้มันน่ะ แม่ไหนอันก็ใส่โจนก็ในก็ก้อยไว้เมื่อในดีกว่าหาแม่นาลีใส่โจนกว่ากว่าน้าเวียงอันกว่ามันเนี่ย
โอ้เป็นผานี่ตีกว่าไรน้อง
ดีกว่าเว้งเขา
น้องตีกว่าให้ช่างอันนั้น
ขาเขาในก็ก้อยเฮซ้ำแทงใส่โจน้องในก็ซ้ำขาดไว้ค่ะดีกว่าแม่ใส่โจเฮนาลีค่ะ
อ๋อนั่นนะมันจ่ายยาพาลาลาลาก็ได้ดูลาก็ได้ดู
ตัวค่ะแล
อ๋อของอีจังไหนมันจ่ายยาสั่งน้องปีเดเมียเป็นน้องอะไรปีเดเมียเป็นน้องอะไร
พี่สั่งว่าหมอแม่ค่ะ
หมอกูเมียว่าปีไหนนะเมียในอันปีหมอมีสุดบอก
นั่นแต่อย่าไปว่าน้องถังเล็กเนื้อปีเลย
ปีหมอน้องอย่าไปน้องตามเพราะว่าน้องใครมีที่ปีวันไหนได้กาขันมันก็ปีบ่ใหญ่นะ
อ๋อ จมเสือได้ค่ะ
ตอนจากนั้นแหละใน บนแต่นั่งนี่ ไอ้น้องขึ้นมาเอาเลย บนจากสะบันหน่วยก็ได้เมียน่ะ
ก็สู้ใจค่ะน้องแต่ตาพี่สั่งว่าแม่บันเมื่อเร็วค่ะ
ก็ไปซื้อในอยู่ว่ากริยามันนั่นยมเจียมจุงแลมันจางหิวไอ้น้องนะ บ่มันอันปีชิ้นน้องในน้องมาไปไปกันไหนเลยปีเดียวมาเป็นน้องแถวกันไหนเลยน่ะ
น้องหูตีกว่าตั้นคาลาในปีนึง
ก็เลยปีเมื่อส่งมันแกเฮือนก็อะไรอยู่นะแล้วก็ใครไม่ได้ปีนป้อนน้ำตาลเปิ้น
อ๋อจมเสือได้ค่ะ
ก็เลยเฮือนน้องเขามีตั้งหลายปุ่นน่ะ
มีวันตกยองค่ะ
เออเดียวปุ่นไหน
พี่สั่งของเมื่อส่งมันได้ได้ค่ะ
อ๋ออย่าไปน้องใต้อย่าไปน้องใต้น้องลองว่าปีในลองปีญาเนี่ยสังเสียมาปีหมอนะเมื่อยามนั้นเนี่ยกาก็ปีหมอหอกันเนอะ ก็ลิงเปียนปีย่างหอนัง อย่าท่าในปีหอปองเอามาขาดไปกลางตั้งควันให้แหละ จ้างให้แหละเป็นคิดเป็นปี ไปเลยได้ปีไม่กินนาลีแก้แก้เขาเออซ้ำให้กินจังข้ามเหมือนทางไหนจะไหนน้องก็
คนไหนน้องกว่าค่ะน้องเวียงสอนพี่สั่งเขาแม่บันใหญ่
เออเลยเลยเลย
ไปกำเขา
ไอ้น้องอย่าไปนั่งตาเพราะในปีเดียวก่อนกันนะน้องนะ
อ๋อละลายค่ะ
เออ การปีหรือให้มันหลุยมีคำมาทางไหนมันน้ำอิ่มกว่า
อ๋อละลายค่ะตาตา
อ๋อนั่นน้องนะ Goodbye come on.
ตาตา ตาตา
ไหนไหน
ยังไงจริงน่ะ
เออกูสูชายช่วยในสมคลาน่ะ
ลูกอะไรเออ
เออนาลีลงก็มี
อ้าวลูกสูไหนเนาะกว่านึงกันนะมาหนึ่งเมียวไหน
เป็นนั่นเอาสุขเออไอ้สามเหล่าไอ้สามเหล่าอันวางได้ มีปีเนี่ยก็ได้หลอกเขาตั้งหอตั้งแต่ว่านั่นเขาบอกเคยมาเฮ็ดมีหน่อยก็ได้นั่น
คือเต้อาจารย์ยันสุได้มาลีดันนั่นเนาะ
อ่าปิญญาในภายเพิ่นบอกว่าน่ะบ่ได้เฮ็ดมีไอ้สามเหล่าในวันนั้นเด้เมื่อปีกะหรี่ฮักหมัวพันยามใจยามได้กินเนื้อส้มเหลืองว่ะเออยามได้นุ่งโคเหลืองว่ะสูไปนั่งอ้ามเฮาได้เตะได้เจอไว้นั่น
คือเต้คือเต้กะหลีอ้ามเต้เนาะสุขเอากันแล้วมาไหนจะพอทั้งอ้ามสู
ก็ชอเออันนี้ตั้งหอกจ้องมาน่ะสุข
อ๋อ
มันว่านี่สุดที่ละสายขาดไว้น่ะนาลีอย่างนั้น เออไอ้สายช่วยอันนี้ก็อปอง อังงักไปเลยมันเตอันนั้นก็มีกว่าทำเหรียญเฮว่าเขาที่มือมีแบบไม่ได้อีน้องไม่ไปไม่ใจก็หมอกุมเมียมาเขาพูดก็จะท่าเขายามหอกนี่ก็ว่าไหนมันสุข
คือเต้อันไหนสูกว่าเรียนเปิ้นมาเพราะเปิ้นทำมาเรียนเฮากว่าละสวนจะยี่ที่เปิ้นล่ะสูเกี่ยวกับว่า
เจ๊มา โอเป็นอำเจียกก็อำเจียก <laughs> ชัว อันชัวเนี่ยจึงใจกุมเมียวเตมา ผู้เป็นนั้นก็เขาหลุดขึ้นกับสงไว้เยอะกว่าไหนสูงเนาะ
ขึ้นเอากว่าส่งให้เออส่งเลยลี
อ่าเยอะเยอะ เฮ็ดกำไรก็หาไปสั่งถูกเอ๊ะเพราะนะเดี๋ยวก็ส่งเงินไปนะชัว
เออเอากว่าส่งให้ละน่ะ
ไปก่อนนะ
เลยเลย
อ๋อในน้องในพี่ดีกว่าก่อนหน้าน้องหน้าในเออป้อนปีนั้นมาในก็อย่าให้แห้งมองแถวหน้าน้องหน้า
อ๋อขอละร้อยค่ะ
สังว่ายิงปีเจ้าเคยทำสู่เลี้ยงเลี้ยงมาแข่งแป้งนอกปิวเจ้าอย่าพ้นผิดใส่นาน
อ๋อพี่ค่ะพี่
จำความใจหักสู่น้องเล่าเย้าเฮาปีมาสองเก่าเย้ากันใจ ยามเมื่อพังต่อเหลียวในเฮาปีมีขอสมขอความอ่อนสิเลยย้อน สักยันทำนาน้องนา สังว่าปัวน้องปีฮักเสตั้งเฮาเปลี่ยนไปวังเขาแล้วนางน้องคนเลีย ใจปีเจห้องเอาน้องเล่าปีลักไฟตัดกว่าไก่เธอ ปีล้อน้องน้องล้อปีเจเลยพอพัก กว้างหอมหนิ่งลังตุ่มมุงข้า ฟ้าโคคำสันสิงน้องยิงอ่อนเปียวฮักแตงเตอเฮาฮักแตงเตอนาน้องนา อ๋อเนี่ยน้อง
ค่ะ
ความลองตั้งฮักตั้งแป้งวันปีนั่นเองพิสมาปีลัดนำก็ก็เลยคำใจปีลัดเอก็กลมปีใจปีว่าเช่นไหนเพราะว่าน้องฮักปีอยู่บ่ได้เต้ตอนแต่ว่าผู้น้องอันออกเฮือนก่อนเมื่อกี้นั่นอำตาบหรือไร กินตาจึงหือเลก็ซ้ำปีกำอยู่นั่นน้องเหรอ
อ๋อไหลค่ะไหนพ่อพี่ห้างน้องได้ไหนกว่าซ้ำค่ะ
ว่าในพวนน้องนั่นอำฮักอะไรเนาะน้องเนาะ
มากค่ะ
น้องฮักปีอยู่เต้ฮะน้อง
ฮักได้ค่ะ
ว่าน้องฮักปีอยู่วันไหนก็มาเลยฮักก่อนนะน้องเนาะ
กว่าค่ะเลย
นี่น้องเหรอ
อ๋อค่ะ
น้องไปอยู่กันในกำหนึ่งปีเดียวห้องเอา เมียนปีนั้นอันนี้ไว้ตั้งน้องตั้งหลังปีนั้นใน จังใจให้มาหับเอาน้องเมื่อน่ะ
อ๋อ
ก็ซื้อเลยในเมื่อย่ำนั้นก็ปีก่อนเลยลัดนี้น้องไอ้จ้องว่าปีนี้วันนี้ลงวันก้อนหนึ่งในก็ปีซ้ำเลยลัดทำไมในปีซ้ำมาลัดนี้น้องจะไหนในน้องจะเรียกไปอยู่น้องเหรอ
อ๋อสอเรียกเขาเนอะ
โอ้นี่น้องโอ้หักกันอยู่เต้ปีซ้ำว่า ปีนี้มีหลวงก็ น้องสมาเฮ็ดมีน้อยปีในก็อย่าไปใส่เรียกของน้องความก้นมือก่อนเขาพูดว่าไว้เอ็มเจเลยน้องเหรอ
ใช่ค่ะ
นี่ ความก้นมือก่อนเขาว่าไว้เมหลงก็เต็กน้ำหงเขาเอาพื้นว่ามีอ่อนในไปลืมจำเปียวไผ่เล่าเหลี่ยเมืองไทยเมืองเนื้อก่อนเอ็นนี่ว่าคือเนาะก็มันนั่นเลยที่อยากจะใช้เรื่องของไปก็เลยจำนะ
อ๋อ
นั่นน่ะ
มาแล้วใช่ไหม
นี่ซึ่งอะไรเขาขนาดสูงเรื่องมา
ลาแล้วถูกก็พลังก็
เอากูจะลำจ่อเขาใจเองนะ
ที่ก็หันหน้าจะลำจากมาลาลาที่ไหนก็
นี่ซึ่งเลยก็คือว่าเออเขาก็ว่าเป็นมันเป็นดีเขานำเขาดีในหนาชัวเนาะ
เจ๊เจ๊
กับซึ่งมันเลยใน คุณจะลำตัวเลยสิ
จะรับที่เขาลาทั้งก็รับล่ะ
ก็เลยเขาเอาเมียน้อยมาต่อกูจะลำนี้
ขันจะลังจะ
เขาเอาเมียน้อยมาสิเขาเนี่ย
ที่ลาลา
นี่นี่หิมหัวเลยเป็นห้ ขึ้นมาละ
ก็ไหนเขาถึงห้องว่าน่ะ
ฟังมาละสิ
อ๋อมาแล้วมาแล้วเลยนี่เลย
เอาขึ้นมาเลยละสิ
ก็ไหนจูก็ทำมาห้องจะได้หนาเออนี่เขาไป
มาเลยน้องมาเลยปีเลยนี่เป็นปีน้าหลวงอะไรนะก็ไม่ใช่เลยเลยปีน้าหลวงสูในก็มันไว้ใจมันใจข้าหมูแต่ว่าเจ๊พ่อตีเห็นน้องอันนี้มันไว้ใจว่าเป็นนำเป็นดีเขานำเขาดีว่าจังเลยเลยไอ้น้องอย่าไปใจเล็กสังไอ้น้องน่ะ
อ๋อใจเลยค่ะสีจ้ามาสีจ้ามาไหนอันนี้เราตั้งใจเลยค่ะเลยจำว่าหางมั่งกันน่ะ ที่บอกอะไรมาเนี่ย
อาโลสุขมันต่างอยากทั้ง ที่หลงใจหนุ่มบ้าสุดจักเลยนั่น
ที่จักเออกูก็
เออที่หนุ่มบ้าต้องคัดออกขึ้นเราก็คัดเก้าวิ่งมือกันเลยนะแล้วก็เอามือมาสุดข้างใน
อ๋อคือกดที่มากกว่าเขาว่าน่ะ
เอากดมา
อ๋อก็เลยพวกเขากดเป็นกว่าละสิได้เสียค่ะ
อ่าจะเริ่มใช้ไปสมัครกันเอาเยอะคอมเยอะสิอ่ะ
เออตัวกดแม่แม่ไหนมันเอาไปมันเห็นเชือกละมันก็ใครตั้งตัวเออ
อ่า อ่าเยอะเยอะถึงไล่เลยก็ไปโซ่ถึงไล่เลยก็ไปโซ่ตายละเมียว อ่าเมื่อไหร่จะยี่ละสิ
ที่เราว่าส่งเออก็เป็นเท่าว่าแต่
เออเจอเลยไอ้น้องอ่ะ
นะคะ
ตัวนี้นี่ มันหนึ่งน้องเลยยี่หนึ่งนั่นน่ะนะ ทำมือที่สองมือก็ไปเจอได้น้องนั่นก็ น้องว่าที่ที่กระจายกันในที่ก็ไปให้ตีน้องยี่เป็นก็ก็ว่าเสนอเลยที่เดี๋ยวถามเอาข้อความอันเด่นที่นี่ที่ลาดนี้เนี่ยที่เดี๋ยวเอาน้องขึ้นเมื่อส่งกันบอกผมน้องทำอะไรมาพันปีที่โกจังนั่นนะน้องนะ
ใช่ค่ะ
วันนี้มาหามือตีมา <laughs> ก็ใจอันดีเดียวสังยาเนี่ยเลยเอาเรื่องยาก็นะ <laughs> มังก็ก็ว่า แล้วเขาเลยประเดี๋ยวนั่งดีไปเนี่ย อันนี้ก็ไปที่เขาเลยอะไรกันเขาเนี่ยอันนี้ก็มาวันมังแค่ก็ก็ว่า ว้า
ที่แม่
เออ
มาเหลือให้ที่แม่ตาหัว
เออนี่
ตาหัวน่ะ
เต่าน้ำเล่าสัว
ตอนนั้นเรา
เออ
แล้วก็เลยเราให้ไปกินแล้วน่ะ
ไอ้ที่กินแล้วนะกินแล้วนะ
เป็นเรื่องที่ทำตัวพ่อแม่สัว
ไอ้เจ้าเลยสุดก็เลยสุด
เออก็เลยก็สูก็เป็นก้นพ่อก็เป็นก้นสูก็กินแล้วก็ไปกินแล้วน่ะ
ไอ้ที่คนเจ็บเลยนี่กินแล้วนะ
เออพ่อเขากินสูก็หม่ำเจ็บพ่อสูกินก็เขาอยู่เจ็บละ
อืมโอ้ผมเจ็บกันเจ็บเยอะแน่ๆนะ นั่นนั่นเขาไม่กินอะไรกันนะเขากิน เขาเด็กเออเขาเด็กป้อนในย่ามกินอะไรกันนะ โอ้เป็นอันเจ็บเขาอันเจ็บ อันก็เห็นเราจะเลยเป็นอิสระแล้วนี่อันเลยก็กำเลยก็อันสุขเย็นใจเบิด
เออไหนสูป้าถอนนะเขาได้ลาดนะสูน่ะ
ลาไปเลยลาไปเลย เป็นอีหยังแล้วล่ะ
ปานาติปาตาเนเอาว่าถ้าคนตายว่ะในมันดีนะที่เขาก็
ก็มันตั้งน่ะ
เออก็มันตั้งแล้วน่ะ
จะ ท่านทางอีหยังแล้วท่าน
อาจารย์หน้าตามาว่ะลักโคของคนในมันดีว่ะที่เขาก็
อ๋อมันก็ลักโคสะเพนะ
ลูกสาวว่ะเจ็บแหลนเป็นว่ะ
อ๋อก็ช่วยนาดีเองมาเนี่ยใช่ใช่
ดีนั่นน่ะ กาเมสู้กดลูกถึงไม่เบิ้ลแหละดีที่เขาก็
อ๋ออันเก่าก่อนลักเอาอีเฉยมาใช่ใช่ใช่
เออ สุราไม่ยาว่ะกินเราก็น่ะดีที่เขาก็
อ๋อ ปานาติปาตา อาตินาตานา มุสาวาตา กาเมสุสุราเมริย
เออน่ะเป็นสีหาเสียนแล้วน่ะ
อ๋อประมาณนั้นเขาปองแล้วจังว่าเมื่อยามนั้นคือเจ้าเขาก็เอาสินหานั่นเขาถามว่าสินหาเนี่ยเป็นเรื่องถังอะไรอาจารย์ว่าเป็นเรื่องอะไรเพราะนั้นได้เขาปองแล้วเขาปองแล้วสินะ แต่ในลองอาจารย์เนี่ยเดี๋ยวขณะเก่าวันตามมื่อน่ะเรื่องนั้นคือเราให้ตัวไหนเขาไม่ใช่ทางใส่สิเนี่ย เมื่อนั้นเขาก็ลูกเขาลูกเขาตั้งที่พอเสียสู้ก็เขาก็ว่าทึกว่าท่าเขาเลยกับพิษโปพิษโปแผลเขาผลตอนนี้เตี๋ยวมื่อนั่นกว่าเขาจะเฮียนเอาคู่หลูกเขาตั้งไปเลยเมื่อขึ้นกันขึ้นจังขึ้นเมื่อเรื่องหมอยาเขาจับที่มันเจ้าจะเลยสินะ
ที่ก็ที่ก็อันนี้คือลูกขัดใจนั่นน่ะ
แต่พวกนั้น
ตั้งดีอ่ะน่ะ
ก็เป็นห้ากว่าเนาะสิเนาะ
เออกว่าแล้วเนาะ